คุณแม่ลูกสอง วัยทอง พุงยื่น ลดยาก อย่าเพิ่งท้อ พี่มีวิธีง่ายๆค่ะ
ซอนย่าศิริยาตันติสิริโรจน์เป็นเจ้าของร้านโทรศัพท์ iHappy ที่จังหวัดสกลนครค่ะ พี่ซอนย่าไม่ใช่คนอ้วนนะคะ แต่เป็นคนที่มีพุงอยู่ตลอดเวลา เพราะเราเป็นเจ้าของกิจการอยู่กับความเครียดทุกๆวันค่ะ และพี่เป็นคนที่ขี้เกียจออกกำลังกายค่ะ และยิ่งเราเป็นคุณแม่ลูกสองท้องทีพุงก็ยื่นทีนะคะ ยื่นจนเหมือนคนท้องเลยค่ะ มีครั้งหนึ่งไปขึ้นเครื่องบินแล้วเจ้าหน้าที่ถามว่าคุณพี่คะ คุณพี่ท้องกี่เดือนแล้วคะ เอ้เราก็ ไม่ได้ท้องค่ะ ก็เขินกันไปเลยนะคะ พอมาเล่าตอนนี้ก็ฮาดีอยู่หรอกค่ะ แต่ตอนนั้นคือเจ็บจี๊ดอยู่เหมือนกันเลยนะคะ จุดตัดสินใจที่เข้าโปรแกรม LLL เก้าสิบ ของพี่ซอนย่าคือสุขภาพค่ะ พี่ซอนย่าเป็นไมเกรน ออฟฟิศซินโดรม วัยทอง เป็นซึมเศร้าในวัยทอง มีช่วงหนึ่งนอนไม่หลับจนติดยานอนหลับไปเลยค่ะ และแต่ละวันตื่นขึ้นมาก็ปวดตัวปวดหัวไปหมดค่ะ จนในวันหนึ่งเราก็มารู้ว่าที่เราป่วยอยู่คือเป็นโรคอ้วนลงพุง แต่พี่ซอนย่าก็พยายามลดความอ้วนลดพุงมาตลอดเลยนะคะ พยายามโดยการอดอาหาร อดข้าวเย็น ทำ ไอ เอฟ เป็นปีก็ไม่ได้ผลค่ะ แล้วก็มาคิดว่าตัวเองไม่ได้ออกกำลังกายหรือเปล่า ก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย แต่สุดท้ายก็ไม่รอดค่ะ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าเป็นคนที่มีอายุเยอะแล้ว ลดยากมันก็เป็นธรรมดา และพี่เป็นคนที่ขี้เกียจออกกำลังกาย ชอบทานกาแฟเย็น ชอบทานขนมมากๆค่ะ ทำให้พี่ไม่คิดที่จะเข้าโปรแกรมดูแลสุขภาพเลยค่ะ เพราะคิดว่าจะต้องออกกำลังกายหนักๆ เหนื่อยๆ ซึ่งไม่ไหวค่ะ กินก็ต้องกินอาหารคลีน ซึ่งมันไม่อร่อยเลยค่ะสำหรับพี่ แต่ LLL เก้าสิบ โปรแกรมไม่ได้เป็นอย่างที่พี่คิดเลยค่ะ เป็นโปรแกรมดูแลสุขภาพที่สนุกมากๆ เพราะเราอยู่ท่ามกลางเพื่อนๆที่ชวนกันไปออกกำลังกาย ใครมีคลิปดีคลิปเด็ดก็ส่งกันมา และเราก็มี challenge ในกลุ่มด้วยนะคะ จนผ่านไป เก้าสิบ วัน พี่ซอนย่ากลายเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายไปตอนไหนไม่รู้ตัวเลยค่ะ ส่วนเรื่องอาหารเราไม่จำเป็นจะต้องตัดสิ่งที่เราชอบออกไปนะคะ แค่เราจัดอาหารเป็นเราก็สามารถที่จะมี enjoy life ได้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนถ้าวันไหนคิดเมนูไม่ออกก็ไปลอกเพื่อนค่ะ เพราะในนั้นจะมีเมนูอาหารที่น่าทานมากๆและ healthy ด้วยนะคะ เป็นอะไรที่เปิดโลกพี่มากๆเลยค่ะ หลังจากที่เข้าโปรแกรม LLL เก้าสิบ พี่ซอนย่าน้ำหนักลดไป สาม กิโล ไขมันในร่างกายลดไป สามเปอร์เซ็นต์ ฟังดูมันเป็นตัวเลขที่ไม่ได้เยอะมากใช่ไหมคะ แต่เชื่อไหมคะว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ทำให้พี่ซอนย่ามีระบบเผาผลาญกลับไปเท่ากับคนที่อายุ สามสิบสี่ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะสดใสร่าเริงมี energy สุดๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่ว้าวมากสำหรับพี่ค่ะ และสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดสำหรับพี่คือการได้ส่งต่อความรู้นี้ไปให้กับครอบครัวค่ะ ไปให้กับลูกๆ และไปให้กับสามี ให้เขาดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่ซอนย่าภูมิใจที่สุดเลยค่ะ พี่ซอนย่าอยากจะชวนทุกคนนะคะ ให้กลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง และมอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับตัวเองด้วยการมีสุขภาพดีค่ะ สำหรับใครที่บอกกับตัวเองว่าอายุเยอะแล้ว ลดยากมาก ลดไม่ได้หรอก ทักมาคุยกับพี่ได้นะคะ พี่ยินดีให้คำแนะนำค่ะ และการลดน้ำหนักครั้งนี้ของคุณจะเป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายค่ะ